Lightyear One รถยนต์ไฟฟ้าที่ขับเคลื่อนได้โดยไม่ต้องชาร์จไฟ สำหรับรถยนต์พลังงานไฟฟ้าแสงอาทิตย์นั้น เป็นหนึ่งในโปรเจกต์ที่หลายๆบริษัทกำลังพยายามพัฒนากัน และหนึ่งในบริษัทที่มีความโดดเด่นที่สุดในตอนนี้ก็คือ ผู้ผลิตยานยนต์ไฟฟ้าสัญชาติเนเธอร์แลนด์ ซึ่งได้สร้างรถยนต์ไฟฟ้าที่มาพร้อมกับฟังก์ชันการชาร์จไฟจากโซลาร์เซลล์เพื่อจ่ายพลังงานขับเคลื่อนให้กับรถ ซึ่งเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ของผู้ผลิตนั้น คือการทำให้รถยนต์คันดังกล่าวนั้น สามารถขับเคลื่อนได้เป็นเวลาหลายเดือน โดยไม่ต้องชาร์จไฟจากสถานีชาร์จภายนอก โดยการทดสอบล่าสุดของรถยนต์คันดังกล่าวนั้น ถูกทดสอบขึ้นในประเทศอิตาลี ซึ่งรถสามารถเดินทางได้ไกล 400 กิโลเมตรต่อการชาร์จไฟเต็มหนึ่งครั้ง โดยการขับขี่ที่ความเร็วคงที่ที่ 130 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยทางผู้ผลิตได้กล่าวว่า หากเป็นการขับขี่ที่ความเร็วปกติ จะทำให้รถสามารถเดินทางได้ไกลมากขึ้นที่ 725 กิโลเมตรต่อการชาร์จไฟเต็มหนึ่งครั้ง ตามมาตรฐาน WLTP สำหรับจุดเด่นของ lightyear one ที่ทางผู้ผลิตได้ให้ข้อมูลไว้นั้น ตัวรถจะมาพร้อมกับแผงโซลาร์เซลล์ขนาด 5 ตารางเมตร ครอบคลุมหลังคา ฝากระโปรงหน้า และส่วนท้ายของรถ ซึ่งสามารถเก็บพลังงานไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์ และให้ระยะเดินทางแก่รถได้ 12 กิโลเมตรในทุกๆชั่วโมง นั่นหมายความว่าในชั่วโมงการทำงานที่จะอยู่ราวๆ 8 ชั่วโมงต่อวัน หากจอดรถยนต์ไฟฟ้าคันดังกล่าวไว้ในลานจอดรถกลางแจ้งที่แดดจ้า ตัวรถจะสามารถกักเก็บพลังงานและสามารถเดินทางได้ไกล 96 กิโลเมตรเลยทีเดียว ซึ่งก็ถือว่าเพียงพอแล้วสำหรับบางคนที่ใช้เดินทางไปทำงาน และสำหรับในวันที่มีเมฆมาก ตัวรถก็ยังสามารถเก็บพลังงานไว้ได้ประมาณ 40 กิโลเมตรต่อ 8 ชั่วโมง และในวันที่ไม่มีแสงแดดหรือในวันที่ฝนตกหนัก ตัวรถสามารถปรับไปใช้การชาร์จไฟฟ้าจากภายนอกได้ และด้วยแบตเตอรี่ความจุ 60 กิโลวัตต์ชั่วโมง เมื่อชาร์จเต็มจะสามารถเดินทางได้ไกลสูงสุด 725 กิโลเมตรต่อการชาร์จไฟเต็มหนึ่งครั้ง ตามมาตรฐาน WLTP ซึ่งถือได้ว่าเป็นรถยนต์ไฟฟ้าที่ประหยัดพลังงานมากที่สุด ตามข้อมูลของผู้ผลิต ส่วนในด้านสมรรถนะนั้น ตัวรถมาพร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้าขับเคลื่อน 4 ตัวแบบ Hub Wheel Drive ซึ่งจะให้กำลังรวมสูงสุดที่ 101 กิโลวัตต์ แรงบิดสูงสุดที่ 1,200 นิวตันเมตร สามารถเร่งความเร็วจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ในเวลา 10 วินาที โดยทางค่ายได้กล่าวว่ารถเก๋งแบบ 5 ที่นั่งนั้น ถูกสร้างมาเพื่อการเดินทางไม่ใช่เพื่อความเร็ว ด้วยสมรรถนะดังกล่าวนั้นจึงถือได้ว่าเพียงพอแล้ว และด้วยน้ำหนักรถที่เบาเพียง 1,315 กิโลกรัม เนื่องจากโครงสร้างที่ประกอบไปด้วยอลูมิเนียมและคาร์บอนไฟเบอร์เป็นส่วนใหญ่ บวกกับรูปทรงของรถที่คล้ายกับหยดน้ำ ทำให้รถมีค่าสัมประสิทธิ์แรงต้านอากาศเพียง 0.2 ช่วยลดการใช้พลังงานในการขับเคลื่อนได้มากขึ้น สำหรับเวอร์ชันจำหน่ายจริงของ Lightyear One นั้นคาดว่าจะเริ่มขึ้นในช่วงกลางปี 2022 นี้ในฝั่งของยุโรป โดยประมาณการค่าตัวไว้ที่ราว 150,000 ยูโร หรือประมาณ 5.5 ล้านบาท และจะมีการผลิตในจำนวนที่จำกัดเพียง 946 คันเท่านั้น และนอกจากรุ่นวันแล้ว บริษัทกำลังดำเนินการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ ที่มีราคาจับต้องได้มากกว่านี้ โดยราคาเริ่มต้นประมาณ 30,000 ยูโร หรือประมาณคันละ 1 ล้านบาท และคาดว่าจะสามารถจำหน่ายได้ในช่วงปี 2024 ถึง 2025 นี้ เพื่อนๆล่ะครับ คิดเห็นยังไงกันบ้างกับรถยนต์ไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์รุ่นนี้ มีความน่าสนใจหรือไม่ คิดเห็นยังไง คอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยนะครับ